กินคู่กับสตอแบบนี้เนี่ยสตอ
โบ๊ะไปเลยจ้า
<laughs> ส้มตำ โอ้โหกินสไตล์เราก็คือนี่กินกับส้มตำแซ่บๆแซ่บๆแบบนี้เด้อ
วันนี้จะมาลองกินโปรตีนกระจกคือเห็นเขารีวิวกันเยอะมากกำลังเป็นกระแสเลยเราก็นี่ง่ายๆแบบนี้โรยไปบนส้มตำโอ้โห
เฮ้ยเหมือนหมูกระจกเลยเนาะ
ใช่เธอแต่อันนี้คือเป็นโปรตีนพืช
แซ่บๆ แม่
เหมือนกินหมูกระจกเลย
ที่เห็นอยู่นี่เป็นโปรตีนนะคะทุกคนโปรตีนพืชเนาะแม่เนาะ
เอาให้เห็นนะคะ
เห็นเป็นกระแสในโซเชียลแล้วเกินเอามาลองดูวันนี้
เอามากินกับส้มตำเลย นี่ตักโรยบนเส้นขนมจีนแบบนี้เลยเธอ
โอ้โหนี่ฮะไปกินแบบเกาหลีเกาใจ
มา
โอ้โหแม่
เธอ เอาจริงเหมาะคนที่แบบชอบกินแซ่บๆแบบเรามากมันแทนแคบหมูได้เลยอ่ะ
แล้วมีประโยชน์ด้วยนะอันนี้คือโปรตีนจริงๆนะ
ใช่ซองหนึ่งได้โปรตีนแบบ20 กว่ากรัมเลยอ่ะ
คืออยากให้ดู texture เขาใกล้ๆนะทุกคนเนี่ยเขาจะเหมือนกากหมูแคบหมูอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ ใช่อ่ะและยิ่งเอามากินกับส้มตำนะเธอคือแซ่บมากเนี่ย
แบบนี้ครับไป
อืม
โอ้โหฟังเสียงความกรอบดีแม่ จริงๆเขาจะมีหลายรสมากเลยนะทุกคนนี่อันนี้โปรตีนก็ประมาณห่อหนึ่ง20 กรัม22 กรัมอะไรเนี่ยแล้วแต่รสชาตินะแม่เนาะ
ใช่ซองหนึ่งก็ประมาณ200กว่าแคลคือจริงๆอ่ะมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบช่วงนี้แจ่มกินอะไรอะไรเงี้ยถึงแบบว่าผอมลงแต่คือจริงๆอ่ะกินปกติเลยแต่แค่เลือกกินมากขึ้นอย่างแบบเวลาอยากกินของกินเล่นหรืออะไรเงี้ยก็คือกินพวกเนี้ยได้โปรตีนด้วยแล้วก็แคลน้อยด้วย
ที่เห็นอยู่นี่นะอันนี้รสต้มยำนะแม่กินเล่นก็ได้พี่ว่า
ใช่นี่
ลองดูเทให้ดู
ให้ดู texture เขา
ให้ดูเร็วๆเนี่ยดูดิ
เนี่ย
เหมือนหมูกระจกเลย
ใช่
ฟังเสียง โอ้โหแม่
อือหือ
กรอบมาก
เธอจะบอกว่ารสต้มยำอ่ะได้ feel เหมือนกินต้มยำเนี่ย เนี่ยมากรอบลูกชิ้น
โอ้ยดูดิ
นี่แล้วเขาจะมีเป็นโปรตีนกระเบื้องด้วยเขาจะมาเป็นแผ่นๆเลยอันนี้ก็ประมาณ14 กรัมเนาะได้โปรตีนอ่ะ
ประมาณนี้ก็จะน้อยกว่าโปรตีนกระจกนิดนึงแต่จะมาเป็นแผ่นนะเนี่ยให้ดู
ใช่ นี่เขาจะมาเป็นแบบเนี้ย
เป็นแผ่นแบบนี้
อุ้ย feel เหมือนกินแบบว่าพวกขนมอบกรอบอะเธอ
คล้ายๆลองสิ
เอามานี่ดู
ให้ฟัง
หืมรสโนนี้สาหร่ายปะเนี่ยเป็นรสสาหร่าย
ไปฮะ
อือหือ
กินสไตล์เราก็คือนี่กินกับส้มตำแซ่บๆแซ่บๆแบบนี้เด้อ
โบะไปเลยจ้า
ไป
อือหือ
เป็นไงกินคู่กับสตอแบบนี้เนี่ยสตอ
โบะไปเลยจ้า
<laughs> ส้มตำ อันนี้เธอซื้อมาซองเท่าไหร่นะ
ซองประมาณ40-50คือแล้วแต่รสด้วยเดี๋ยวทิ้งช่องทางการซื้อไว้ให้เผื่อใครอยากลองกินเนาะเป็นของแบบขบเคี้ยวแล้วก็มีประโยชน์ด้วยอะเธอ
ไปเดี๋ยวพี่กินบ้างละโอ้โห หกหมดแล้ว